คู่ชิงชนะเลิศนะครับสะพานแพงกับคัมพีแอร์ครับ เรียกเพื่อนๆเข้ามาดูกันได้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่คือคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับเพราะว่าเป็นคู่ชิงชนะเลิศเดี๋ยวเราจะมาดูว่า
อ้าว
ใครจะเป็นแชมป์และเดี๋ยวดูว่าสะพานแพงจะส่งใครเขามี
โอ้ดูเหมือนจะมีเซอร์ไพรส์แล้วแหละครับ
<laughs> ใช่ครับ เดี๋ยวได้รู้กันนะครับสะพานแพงครับ
ผู้บรรยายดันไปแอบเห็นก่อนครับ
ครับผม
เอา
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูโฉมหน้านักกีฬากันตอนนี้เลยครับ
เอาละครับ
โอ้ย หายใจไม่ทั่วท้องแล้วค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับรอบนี้ค่ะเป็นรอบชิงชนะเลิศชายเดี่ยวเสิร์ฟแปรข้ามฟรีเป็นการเจอกันของบอลบ้านบะขามจากทีมสะพานแพง ต้องบอกแบบนี้ค่ะสัปดาห์ที่แล้วทีมนี้ก็เข้าชิงค่ะแต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายให้กับ อาร์ตท่าเรือนะคะจากทีมช่างคูณเฟอร์นิเจอร์และสัปดาห์นี้เขาก็เข้าชิงค่ะเพราะว่าเขาเอาชนะนาวินจากทีม KPP ไปด้วยคะแนน 24-22 เดี๋ยวเรารู้กันว่าจะหมู่หรือจ่าค่ะ
และอีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้ค่ะกะลาจากทีมคัมพีแอ กะลาค่ะนักตะกร้อจากเมียนมาจากทีมคัมพีแอร์นะคะในรอบรองชนะเลิศเมื่อกี้เอาชนะวัดซันแบ็กจากทีมป่าโต้ง SSKT ไปได้ด้วยคะแนน 21-19 ค่ะสำหรับคู่นี้นะคะเชื่อเหลือเกินว่าเป็นคู่ที่คุณผู้ชมทุกท่านกำลังรอคอยกันอยู่ค่ะแล้วก็แน่นอนว่าวันนี้เราต้องมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งตะกร้อในสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชม
เอาละครับนี่คือคู่ชิงชนะเลิศแล้วนะครับ ทางสะพานแพงครับส่งบอลน้อยมาซึ่งบอลน้อยเนี่ยเขาลงแข่งในรอบ8ทีมมาแล้วพอรอบรองเป็นทางด้านเก่ง
รอบ8ทีไปแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ
รอบชิง ใช่ครับ
เพราะว่าเราเองก็คิดว่าน่าจะได้เห็นน้องเก่งนะครับแต่อย่างที่ผมบอกช่วงข้างต้นว่า
ครับ
น้องเก่งเองเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่ข้อเท้านะครับคือ เจ้าตัวเองก็ถือว่าไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับแล้วบอลน้อยเมื่อเช้าคือฟอร์มดีมากนะครับ
เวลาเล่นหนักๆมากๆนะครับ ใช่ครับ คือมีหลุดในช่วงต้นเกมนะครับสไตล์เดียวกับเก่งเลยครับแต่พอเริ่มจับจังหวะได้แล้วเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ นี่ ครับผมผู้ตัดสินในเกมนี้ครับคุณอำนาจคำพวงนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับคุณสุภากรบุปผาครับผม
ครับสำหรับบอลน้อยนะครับหรือว่าบอลประขามนะครับมีชื่อจริงว่าศิริศักดิ์อนุรุณนะครับเกียรติประวัติครับก็เป็นแชมป์เยาวชนทีมชาติไทยครับรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีครับที่ประเทศบรูไนครับปี 2558 ครับแล้วก็แชมป์กีฬานักเรียนนักศึกษาย่าโบเกมครับปี 2560 ครับและก็แชมป์ตะกร้อคู่ชิงถ้วยพระราชทานนะครับที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับครั้งล่าสุดนะครับ ประจำปี 2563 นะครับ
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าเป็นนักตะกร้ออายุ 22 ปีเท่ากับน้องเก่งเนี่ยน้องบอลนะครับแต่ว่าคือเก่งตั้งแต่เด็กนะครับบอลน้อยนะครับ เริ่มเล่นตะกร้อตั้งแต่เด็กแล้วก็
หมดเวลาวอร์มครับ
เป็นนักเรียนไทยหรือว่าตัวแทนประเทศไทยในรุ่นอายุไม่เกิน
นักกีฬายืนเส้นหลัง
18 ปีนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับผม คือแต่ละทีมเนี่ยเขาจะมีตัวสำรองได้1คนนะครับ
ซับ
ใช่ครับ
สามารถเปลี่ยนได้ก็อยู่ที่ว่าทีมเขาจะเลือกใครนะครับ
สวัสดีครับต่อไปเป็นการแข่งขัน
ครับ
ลงทำการแข่งขันนะครับ 21แต้มนะครับคู่ชิงชนะเลิศครับ
สตรีทตะกร้อไทย PBS รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างทีมสะพานแพง
โอ้มีคุณผู้ชมอยากดู
พบกับคัมพีแอร์
ข้างหน้าอยากจะดูเหลี่ยมแข้งเข่าหัวครับ
สะพานแพงเป็นฝ่ายส่งนักกีฬาลงสนาม
อาจจะมีให้ได้ดูกันนะครับรอติดตามกันนะครับ
ครับ ครับ เรามาชมครับคู่ชิงชนะเลิศครับ final game and final match นะครับ
สองทีมพร้อม เริ่ม
จังหวะการเสิร์ฟช็อตแรกนี้เป็น
0-0
บอลน้อยครับศิริศักดิ์อนุรุณครับเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับกลาเมียนมานะครับลูกนี้ทีมคัมพีแอร์หัวมาอูจะเก็บไม่ได้ครับเอาแล้วครับ1 2 3ลูกนี้พลิกปั่นครับ
โอ้โหนี่แหละครับ
สะพานแพงได้แต้ม
โอ้ขึ้นนำครับสะพานแพงครับ
ขนาดลูกบิดออก sunback แล้วยังพยายามสอดตัวเข้าไปเตะได้ครับน้องบอลลูกนี้ครับ ศิริศักดิ์อนุรุณครับ จังหวะเกมสอดตัวของเจ้าตัวอาจจะเตะได้ไม่เต็มเท้าครับแต่ว่าก็ทำให้พี่กะลาเองเนี่ยเสียจังหวะไปพอสมควรเลยครับ
1-0
สกอร์1-0ครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ของบอลน้อย โอ้แล้วตัดส้นหลอกไปที่หน้าขวาครับแล้วเป็นแต้มเลยครับลูกนี้ครับ
สะพานแพงได้แต้ม
ตอนนี้น้องเก่งเองเนี่ยวอร์มอยู่ด้านนอกนะครับ
ครับ
คือพร้อมที่จะลงมาได้เสมอนะ
ครับผม
2-0
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ นำอยู่ที่ 2-0นะครับ
เสีย เดี๋ยวได้ส่ง
เอาละครับนี่ครับตาม
พีแอร์
กฎระเบียบนะครับ
หน่วยส่ง
โห
ของการแข่งขันสตรีตะกร้อครับห้ามเหยียบเส้นในลูกเสิร์ฟนะครับ
ครับผม
น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ
ครับ
เสียเพราะเหยียบเส้นเนี่ย
1-2
ครับพีแอร์ครับ เสิร์ฟมาลูกนี้สะพานแพงครับโอ้โหใส่หนักเลยครับ
สะพานแพงได้แต้มเปลี่ยนทรง
ศิริศักดิ์อนุรุณครับ บอลน้อยครับ
ลูกทำนี่เด็ดขาดทั้งบอลทั้งเก่งเลยนะครับ แล้วจังหวะขึ้นทำหน้าเน็ตนี่หลากหลายทั้งคู่เช่นเดียวกันนะครับ
3-1
3-1 ครับ เกมเสิร์ฟแล้วตัดหน้าขวาเหมือนเดิมเลยครับไกลครับกลายกกลับเข้ามาลูกนี้แล้วเหยียบโอ้
โอ้ สะพานแพงได้แต้ม
พอลูกมันไกลปุ๊บเจ้าตัวต้องหลอกหน้าเท้าอะครับ
ครับ
แล้วลูกนี้มันก็พลาดนะครับเหยียบไม่เต็มเท้าครับ
ครับก็ถือว่าช็อตนี้ครับน่าเสียดายทีเดียวครับ เป็นคะแนนครับของทีมสะพานแพงครับ ดูลูกเสิร์ฟของ บอลน้อยครับ
4-1
นำห่างอยู่3แต้มครับ4-1ครับช่วงต้นเกมครับเอาละครับกาลาเบียนมากครับหัวจังหวะนี้โอ้โหยิงหลังสุดครับ
คำเพียได้
ลูก
ลูก
แต้ม
นี้สวยมากนะครับ
เฉียบลูกนี้ ใช่ครับคุณป๊อปครับโอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่า หมดสิทธิ์รับเลยนะป้องกันด้วยสายตาเท่านั้นครับสำหรับ
ครับ
น้องบอลครับ
คือบอลน้อยเองก็นึกว่าพี่กะลาจะแตะหยอดนะครับแต่เจ้าตัวใช้เท้าสะบัดออกด้านหลังเลยนะครับ
2-4
สกอร์2-4ครับ เปิดซ้ายครับบอลลากไหลเข้า หน้าเน็ตมาเตะลูกนี้ครับ
สะพานแพงได้แต้ม
โอ้โหแม่ต้องชมครับในช็อตนี้ครับของบอลน้อยครับนี่ครับดูภาพช้าครับแล้วก็เอี้ยวตัวฟาดลงไป
จังหวะสอดตัวเข้าแล้วบิดเตะเลยนะครับบอลน้อย
5-2
5-2ครับศิริศักดิ์อนุรุณเซิร์ฟ
โอ้โหออกไปเยอะเลยครับ
ออก เบียร์ได้แต้ม
เจ้าตัวที่พยายามจะ
ยิ้มเกิน
ใช่ครับ โอ้พยายามเล็งเหลี่ยม จังหวะการเสิร์ฟครับไปด้านหลังสุดนะครับของกาลาครับแต่เสิร์ฟไม่ดีครับเอาคืนครับ
3-5
โอ้โ
โอ้โหสุด
สะพานแพง
ห
ยอดครับลูกนี้
ได้แต้ม
มีให้เห็นแล้วเหมือนกันนะจังหวะเกม speed เกมเสิร์ฟของพี่กะลานะครับ
ครับ
เจาะมาที่หน้าขวาสุดของน้องบอลลูกนี้นะครับ
โอ้แต่ว่าเจ้าตัวไม่พลาดนะครับสำหรับศิริศักดิ์อนุรุณ
6-3
6-3 ครับ แล้ววางไปที่หน้าซ้ายเปิดหนึ่งเข้ามาที่หน้าเน็ตแบบนี้ก็เลือกได้เลยครับ
คำพีได้แต้ม
ถ้าลูกถึงหน้าเน็ตนี่พี่กะลาสามารถเลือกได้เลยนะครับ
ครับ
ครับ
ลูกเหยียบของเจ้าตัว ข้างที่ไม่ใส่รองเท้านี่แหละครับ
ถือว่าทำได้สวยงามครับแล้วก็เลือกเล่นในจังหวะที่ตัวเองถนัดด้วยนะครับสำหรับ
พี่กะลานี่น่าจะต้องหาเพื่อนที่ถนัดซ้ายนะครับ
กาลาเมียนมา
4-6
แล้วก็ใส่รองเท้าข้างเดียวเหมือนกันนะสลับกันนะครับ
ครับผม จะได้ซื้อคู่เดียวแล้วต้องไซส์เดียวกันด้วยนะ
ลงตัวด้วยนะ
โอ้โห
สะพานแพงได้แต้ม
หลังเลยครับ
เด็ดขาดมากๆครับจังหวะนี้ของเจ้าบอลน้อยครับ
โอ้โหดีครับดูลูกดีครับ ฟาดสวยงามทีเดียวครับศิริศักดิ์อนุรุณครับ ชูนิ้วกำปั้นสาใจเลยครับ
7-4
คะแนนอยู่ที่7-4ครับนำอยู่3แต้มครับลูกเสิร์ฟมายังเล่นดูหน้าเน็ตหยอดพลิกเน็ตโอ้โหเกี่ยวได้ครับ
โอ้โหบอลยังเก็บได้ครับ
ยังไงครับลูกนี้ครับฟาดไปเรียบร้อยครับ
สะพานแพงได้แต้ม
โอ้ต้องให้เขาจริงๆนะ
ปฏิกิริยาดีมากๆครับ
ลูกพลิกเน็ตมาแล้วนะ
ลูกนี้ พลิกเน็ตเห็นเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวต้องบอกว่าปฏิกิริยาดีมากๆนะครับ คือถึงแม้ลูกจะพลิกเน็ตเนี่ยแต่ก็ไม่ทำให้เจ้าตัวเสียจังหวะนะ
8-4
ครับ
น้องบอลนะครับ สกอร์8-4ครับหนีห่างไป4แต้มครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้วางหน้าขวา เปิด1แล้วเล่นยากแล้วครับน้องบอลครับ free ball เลยก็ว่าได้ครับลูกนี้ครับ
สะพานแพงได้แต้ม
เรียบร้อยดีครับ จังหวะขึ้นทำลูกนี้ของเจ้าบอล
โอ้โหตอนนี้แต้มหนีออกไปอีก5แต้มแล้วนะครับสำหรับรอบชิงชนะเลิศนะครับใครจะเป็นแชมเปี้ยนครับสตรีตะกร้อนะครับ
ครับ
ซุปเปอร์แมตช์นะครับ by ไทย PBS
9-4
9-4ครับศิริศักดิ์อนุรุณเสิร์ฟเสียเหมือนกันครับเอาละครับ
เปลี่ยนออก คำพีได้แต้ม
เจ้าตัวนี้กุมขมับเลยครับ
ตอนนี้พี่กะลาน่าจะอยากให้ถึง11แต้มแล้วแหละครับ
ขอพักก่อนทีเดียวครับเอา
คงจะอยากพักแล้วแหละครับตอนนี้ครับ
5-9
อาจจะต้องมีการแก้เกมแล้วล่ะครับ โอ้ยติดเหมือนกันครับเสียดายอะ
เพราะว่ารู้สึกว่าลงมาเนี่ยโดนน้องบอลรัวหมัดใส่เลยนะ
สะพานแพงได้แต้ม
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ทันได้ฟื้นเลยนะ
ใช่ครับ
คุณปอบี้บอกว่าสนุกมากครับไทย PBS จะได้ดีครับทางข้อความครับ
10-5
ไลน์ไทย PBS นะครับ
อ้าวติดเหมือนกันครับ
คำพีได้แต้ม
โอ้โหต่างคนต่างพลาดครับในจังหวะการเสิร์ฟนะครับทำให้คู่ต่อสู้ได้คะแนนไปโดยปริยายนะครับ
6-10
สกอร์6-10ครับแล้วโอ้มาแล้วครับลูกทีเด็ดครับ
นี่ไงโอ้จะมา
คำพีได้แต้ม
โอ้เนี่ยครับ
ช้าไปหรือเปล่า
มาดูครับว่าจะยังทันไหมครับพี่กะลา
เอาแล้วครับงานดีครับ
จังหวะยกเท้าแล้วหลอกครับ
โอ้ดีครับดีครับ เสิร์ฟยิงตัดมาเลยครับ โอ้หน้าซ้ายของทางด้าน บอลน้อยครับรับไม่อยู่ครับ
7 10
7-10 ครับตามอยู่3แต้มครับตอนนี้
มาแล้วครับลูกเสิร์ฟครับมาเรื่อยๆครับเอาละครับลูกนี้ต้องเล่นสักหน่อยอ้าวพลาดครับ
โอ้นี่ครับ
พีแอได้แต้ม้
โอ ยครับพีแอร์ครับมาแล้วครับแต้มครับของกาลาเมียนมา
คือ ลูกนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะห่างเน็ตพอสมควรนะผมนึกว่าน้องบอลจะเปลี่ยนเป็นสลับเหยียบนะครับ
ใช่ครับ
แต่เจ้าตัวโอ้โหมั่นใจเตะเลยนะน้องบอลลูกนี้นะครับ แล้วก็ไม่ข้ามครับสกอร์8-10ครับ2แต้มเท่านั้นครับ
8 10
ดูเหมือนจะได้จังหวะบ้างแล้วครับพี่กะลาแต่บอลน้อยลากเข้ามาลูกนี้เด็ดขาดครับ
สะพานแพงได้แต้มนักเรียนนักกีฬายืนเส้นหลัง
ศิริศักดิ์อนุรุณครับ
11-8 นะครับเป็น Technical Time Out นะครับแล้วก็เปลี่ยนแดนครับ
เปลี่ยนแดน
ครับผม
ดูทรงน่าจะเปลี่ยนตัวด้วยหรือเปล่าครับเพราะว่าจริงๆผม
เก่งตอนนี้เก่งมาอยู่ข้างสนามแล้วแหละ
คือผมถามน้องบอลเองเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่า
ครับนักกีฬาพัก1 นาที
เหมือนดันๆตั้งแต่เช้าแล้วนะครับที่เห็นเจ้าตัวเล่นตอนช่วงแรกอะครับพอเริ่มวอร์มได้ถึงเริ่มแบบเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นนะครับ
ครับผม ครับ
แฟนๆสอบถามมาทางข้อความนะครับที่ Facebook Live บอกว่าแต่ละทีมมีนักกีฬากี่คน
ก็2คนครับมีตัวสำรองได้1คน
ใช่ครับ
ถ้าเปลี่ยนเข้าแล้ว
ไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะครับ
ไม่สามารถไปได้แล้ว
ก็คือจบแมตช์นั้นไป
ในเกมนั้นใช่ครับก็สำหรับทางสะพานแพงเนี่ยมีตัวสำรองแต่ว่ากัมพีแอร์ไม่มีนะครับ
ไม่มีครับส่งผู้เล่นเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ
ครับ อันนี้อยู่ที่สิทธิ์ของนักกีฬาแต่ละทีมนะครับที่จะส่งผู้เล่นสำรองกี่ก็ได้หรือว่าไม่ส่งก็ได้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับนี่เป็นการแข่งขันสตรีทตะกร้อนะครับ เราพยายามอยากจะให้หลายๆคนเนี่ยหันมาออกกำลังกายกันบ้างได้เห็นนะว่าสตรีทตะกร้อเนี่ยจริงๆคนเดียวก็สามารถเล่นได้และสนุก
ครับ
ใช่ครับ
ด้วยนะ
ครับคือใช้พละกำลังในการเล่นเยอะแล้ว
ใช่ครับ
หมดเวลาพักครับ
ก็
คุณวายยืนเส้นหลัง
ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง
ดูง่ายๆดูพี่วัดอายุ38อะรักษาร่างกายดีขนาดนั้นนี่เลยครับการออกกำลังกายครับส่งผลดีครับ
โอ้โหยังแข็งแรงมากๆเลยพี่วัด
ครับสุดยอดครับ
ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับสำหรับทางด้านสะพานแพงครับ
ยังมั่นใจอยู่ที่น้องบอลอยู่นะครับ
เอาละครับแต้มนำอยู่3แต้มนะครับในเกมการแข่งขันนะครับรอบชิงชนะเลิศครับ
กีฬาพร้อม
เหมือนจะมีน้ำ
ใช่ครับ
หยดอยู่ด้านหลังนะ
ขอให้
อันตรายมากนะสำหรับน้ำนะครับคือบางทีแค่เหงื่อนะนักกีฬาเนี่ยแค่เหยียบบางที
พร้อม
นักกีฬาตะกร้อเนี่ยใช้จังหวะเหยียบค่อนข้างแรงนะครับ
11-8
ครับผม
ครับ11-8ครับ สะพานแพงครับโดยบอลน้อยครับเสิร์ฟมายังเปิดนะครับคัมพีแอร์ 1-2 ลูกนี้ปาดไปโอ้ยังเก็บให้ได้ครับเป็นโอกาสโอ้ไม่เหลือครับลูกนี้ครับใส่สกอร์รอได้เลยครับ
สะพานแพงได้แต้ม
สิริศักดิ์อนุรุณครับ
แก้ไขข้ามมาลูกนี้ครับแล้วก็น้องบอลไม่พลาดโอกาสของตัวเองเลยครับ สอดตัวเข้าใต้ลูกแล้วก็ขึ้นทำลูกนี้ครับ12-8ครับ
12-8
จังหวะเกมเสิร์ฟแล้ววางสายสุดมาครับไหลเข้าหน้าเน็ตมาแบบนี้ก็
ลูกออกสะพานแพงได้แต้ม
โอ้ออกครับ ผมอะไรจะบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับเพราะลูกถึงหน้าเน็ตแล้วครับ
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวนะครับมีการขอ challenge นะ
ขอคะแนนครับ
เอาเลยครับ
ครับเอาละ
challenge ครับ
ส่งลูก
ครับงานนี้
ให้ผู้ตัดสินครับ
เป็น
เชิญผู้จัดการทีมครับ
ทางด้านคัมพีแอร์ขอ challenge ในลูกนี้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูกัน
เอา
ต้องรอผู้จัดการทีมทั้ง2ทีมนะครับมาชมพร้อมกันนะครับ
สักครู่นะครับ มา
ครับ
ลูกนี้นะครับ
ดูแมตช์ต่อไปแมตช์ต่อไปคือสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าเป็นคู่ผสมนะครับหญิงเสิร์ฟข้ามนะครับ
ครับผม ครับ
หญิงเสิร์ฟข้ามนะครับและสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะครับเป็นชายคู่ฟรีสไตล์ครับแต่ละสัปดาห์ของเราเนี่ยโอ้โหรูปแบบการแข่งขันนี่เปลี่ยนไปสนุกแน่นอนครับติดตามชมกันได้นะครับ
อ่า ครับ ใช่ครับ ครับผมก็ถือว่า ไทยพีบีเอสนะครับจัดการแข่งขันสตรีทตะกร้อครับใน การแข่งขันในแต่ละแมตช์ถือว่าเป็นซูเปอร์แมตช์เลยนะ
ครับ
นักกีฬาแนวหน้าของประเทศไทยครับมาร่วมแข่งขันได้ตรงจุดนี้ครับ
Challenge ไม่เป็น
สะพานแพงได้แต้ม
challenge ไม่เป็นผลครับผม
ผลนะครับ โดนลิปสิทธิ์ไปนะครับสำหรับทางด้านคัมพีแอร์ครับ
ออก
เอาละครับคะแนนหนีออกไปอีกครับ
13-8
สะพานแพงครับ13-8ครับ บอลน้อยครับจังหวะการเสิร์ฟมาลูกนี้กลาเมียนมาคาพีแอร์เหยียบลูกนี้ได้แต้มครับ
คำพีร์ได้แต้ม
สุดเหมือนกันครับ
ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะสำหรับคัมพีแอร์นะครับ
ครับ
เกมเหยียบของพี่กะลาลูกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เหยียบพลิกเน็ตไปแต่ว่ามันออกนะครับ เอาเลยครับเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ของเจ้าตัวบ้างครับ นะมีสไตล์พม่าให้เห็นครับผม
9-13
ครับ
เอาตะกร้อลอดแข้งลอดขาครับ แล้วเสิร์ฟเจาะ
ลูกออก
ออกครับ
สะพานแพงได้แต้ม
speed ลูกเสิร์ฟดีนะแต่ว่าลูกนี้ทิศทางมากไปนะครับผม ทำให้เป็นแต้มของทางด้านสะพานแพงครับ
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าจังหวะการเสิร์ฟพยายามที่จะยิงให้แรงสุดนะครับแต่ว่าลูกไม่เป็นใจครับ
14-9 ลูกดี สะพานแพงได้แต้ม
โอ้
เอาเลยครับ เกมเสิร์ฟของบอลน้อยลูกนี้ครับ เสิร์ฟเจาะมาที่หน้าขวาของพี่กะลาครับแล้วก็เป็นลูกดีครับลูกนี้ครับ
15-9
โอ้
5-9เลยครับค่อยๆฉีกออกไปแล้วครับ
คือต้องชมว่าบอลน้อยเนี่ยเซตนี้ออกเกมเสิร์ฟได้ดี
คำพีร์ได้แต้ม
ใช่ครับ
กว่าเซตที่ผ่านๆมาเลยนะครับ เพราะบอลเล่นรอบแรกไปใช่ไหมครับ
คือในช่วงเช้าเจ้าตัวนี้ลูกเสิร์ฟก็ยังไม่ค่อยดีขนาด
10-15
ใช่ครับ
นี้นะครับถือว่ารอบชิงนี้เสิร์ฟได้ดีมากนะครับเอาละครับกาลาเบียนมาเสิร์ฟไปครับคาพีแอร์มาให้สะพานแพงลูกนี้ฟาด
โอ้โหสวย
เรียบร้อยครับ
สะพานแพงได้แต้ม
มากครับ
ลูกนี้ ยกบิดมาทาง sunback แล้วนะแต่ว่าเป็นลูกถนัดของเจ้าตัวเลยนะครับสอดตัวเข้าใต้ลูกแล้วขึ้นเตะลูกนี้นะครับ
เหมือนเจ้าตัวไปลอยค้างอยู่ในอากาศประมาณ1
16-10
ใช่ครับแข็งแรงมากครับน้องบอล
วิไงนะ
พี่กลาครับเปิดหนึ่งครับลากไหลเข้าหน้าเน็ตมาแล้วก็ขึ้นเหยียบครับ
คำพีร์ได้แต้ม
เอาละครับคะแนนของคาพีแอร์ครับก็ยังไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับตามหลังแค่5แต้มเท่านั้น
ครับ
มันล็อกได้ตอนนี้จะทันหรือเปล่าครับ
ตามอยู่5แต้มครับ
แต่อย่างว่าครับแต้มไหลอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ถ้าพี่กะลาออกเกมเสิร์ฟดีๆเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันครับ
11-16
ไกลครับลูกนี้ครับลากกลับเข้ามาแล้วโอ้โห
โอ้โหที่ยังไงก็ได้ครับบอลน้อยนี่แหละครับ
แอร์ได้แต้ม
นี่ ลูกที่2ไปไล่อยู่ข้างๆกล้องด้านนอกเลยนะครับ แต่ว่าลูกที่3มาจบที่หน้าเน็ต
ครับ
ต้องยกมือขอโทษเลยครับน้องบอลลูกนี้ครับ
17-11
โอ้โหเจ้าตัวนี้กุมขมับเลยครับ
17-11 ครับ
เอาละครับดูจังหวะการเสิร์ฟลูกนี้ครับ ยังได้อยู่ครับหน้าเน็ตลูกเหยียบไปหลังสุดครับ
ดี
โอ้
ดีครับ
พี่แอร์ได้แต้ม
ได้แต้มครับ คัมพีแอร์
คือ ปกติเจ้าตัวจะเหยียบกดนะพี่กะลานะครับพอเหยียบกดแล้วติดเน็ตกับออกนี่ลูกนี้เจ้าตัวเหยียบไปท้ายเส้นเลยนะครับ
12-17
12-17 ครับ ตามอยู่5แต้มแล้วออกเกมเสิร์ฟมาที่หน้าซ้ายไกลครับน้องบอลลากไหลเข้า มาลูกนี้โอ้โห
ทางแพ้ได้แต้ม
คือ
ลอยจากกลางคอร์ดมาเตะหน้าคอร์ดเลยครับลูกนี้ครับ
ครับ
โอ้นี่ต้องชื่นชมเลยครับจังหวะของบอลน้อยครับศิริศักดิ์อนุรุณครับไม่ว่าลูกจะอยู่ในจังหวะไหนครับยัง ลากมาฟาดได้อย่างสวยงามเลยครับ
18-12
18-12 ครับ ลูกนี้
ลูกออก
ออกครับ
พี่แอร์ได้แต้ม
เป็นคะแนนครับของทางด้านทีมคาพีแอร์ครับ กาลาเบียนมานะครับ
พี่กะลาถ้ายังไม่ถอดใจเนี่ยออกเกมเสิร์ฟดีๆก็ยังมีโอกาสนะครับ
ใช่ครับ
13-18
5แต้มนี่ตามได้อยู่นะ
ก็ต้องลุ้นนะครับในช็อตนี้ครับ
โอ้โห
ดี
แต่ความแข็งแรงของบอลน้อยนี่ก็
ทางแอร์ได้แต้ม
คือทำให้เห็นเหมือนกันว่าเขาไม่มีจุดบกพร่องให้เห็นเลยในเซตนี้ครับ
แล้วความหลากหลายของเขาอ่ะจะอยู่ตรงไหนเขาก็ขึ้นของเขาได้ครับ
ใช่ครับสามารถขึ้นเตะได้เลยครับนี่คือความได้เปรียบของคนที่สามารถตีลังกาเตะเป็นรอบได้ครับ
19-13
ถือว่าสุดๆเหลือเกินครับเอาละครับจะขึ้นแท่นได้หรือไม่ครับศิริศักดิ์อนุรุณครับโอ้
โอ้โหแล้วหลอกหน้าเท้าไปเลยครับลูกนี้พี่
ทางแอร์ได้แต้มนักกีฬาครับ
ใช่ครับต้องชื่นชมเลยครับในช็อตนี้ครับยิ้มเลยครับเจ้าตัวมั่นใจสุดๆแล้วครับ
ขึ้นแท่นแล้วล่ะครับ 20-13 นะครับเป็น Technical Time Out นะครับนี่คือคู่ชิงชนะเลิศนะครับเดี่ยวเสิร์ฟแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกครับ
ผมดูสีหน้าพี่กะลาเจ้าตัวยังงงอยู่เลยนะครับว่าตอนนี้ผมโดนอะไรรัวอยู่ครับ
ใช่ครับคือรัวมาไม่ให้พักเลยนะ
ถ้าบอกว่าถ้าเปรียบเป็นเหมือนมวยก็เบาบัดนะครับ
ครับ
คือต้องบอกว่าวันนี้2คนของสะพานแพงเนี่ย มาเต็มทั้งคู่เลยนะครับ
ครับ
อย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อเช้าที่เขาต้องบอกว่าบอลกับเก่งที่ถือว่าเป็นเต็งอันดับต้นๆเลยครับที่มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ในครั้งนี้ครับ
โอ้โห
คือต้องยอมว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่กะลาก็ว่าเสิร์ฟดีแล้วนะแต่ว่าบอลน้อยมีความหลากหลายด้วยแหละ
ถูก
ใช่ครับ
เขาเปิดมายังไงก็แล้วแต่
ต้องครับ
คือลูกเสิร์ฟพี่กะลาเองเนี่ยทีเด็ดคือเป็นความเร็วใช่ไหมครับ
เวลาพักครับ
ครับ
แต่ทีเนี้ยบอลน้อยเองเนี่ยเป็นนักกีฬาที่มีความคล่องตัวสูง
กีฬายืดเส้นหลัง
ใช่ครับ
มากครับบวกกับลูกทำที่หลากหลายครับดังนั้นคือ
นักกีฬายืดเส้นหลังนะครับ
กดดันบอลน้อยได้น้อยครับ คือถึงแม้ว่าลูกแรกจะเปิดได้ไม่ดีนักเนี่ยแต่ลูก2ลูก3เนี่ยสามารถถึงหน้าเน็ตแล้วขึ้นทำได้เลยครับ
พร้อม
นี่คือเสน่ห์ครับ
อีกแต้มเดียวเกม
เอาเลยครับแต้มเดียวครับ
อีกหนึ่งแต้มนะครับเป็น championship point นะครับของสะพานแพงครับ
20-13
เกมไม่เกมครับลูกนี้
ลูก
โอ้
โอ
ออก
โหกาเสิร์ฟเอ
้
พีแอได้แต้ม
สปิดเลยครับ
คือเดินแล้วยกหลอกหน้าเท้าเลยนะครับให้พี่กะลาหลงนะแต่ลูกนี้ออกนะน้องบอล
ใช่
มีอีก6 championship point นะครับอยู่ในมือนะครับสำหรับ
14-20
สะพานแพงครับ คัมพีแอร์ครับไม่มีทางเลือกครับต้องได้แต้มไล่ขึ้นมาตลอดครับลูกนี้ครับโอ้จบ
โอ้โหปิดแมตช์เลยครับ
21-14 เกมนักกีฬายืนเส้นหลังครับ
เป็นสะพาน
ครับ
สำรองเลยครับ
แพงนะครับชนะคัมพีแอร์ไป
ผลการแข่งขัน
21-14 คะแนนครับ
สะพานแพงชนะด้วยคะแนน 21-14 นักกีฬาสัมผัสมือ
โอ้ We are the champion ครับสะพานแพงครับเสื้อสีเขียวครับกางเกงสีดำครับนักกีฬาประกอบไปด้วยครับ บุญคุ้มทิพย์วงศ์ครับเก่งบ้านมะขามครับ
เอาเลยครับก็ยกมือขอโทษรุ่นพี่เลยครับ
ครับ
สำหรับน้องเก่งแล้วก็น้องบอลครับ
แล้วก็เจ้าบอลนะครับศิริศักดิ์อนุรุณนะครับสะพานแพงบ้านมะขามครับคว้าแชมป์ไปครอง
ก็ ทั้งคู่เนี่ยเป็นแชมป์เซปักตะกร้อดับเบิลถ้วยพระราชทานปีล่าสุดด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าเป็นแชมป์รุ่นประชาชนชายทั่วไปแล้วนะครับเรียกได้ว่า คือสมกับแชมป์จริงๆครับ
กำลังมาแรงมากอ่ะแล้ววันนี้ต้องยอมรับว่าฟอร์มดีทั้งคู่นะวันนี้เขาสองคนเขาสลับกันเล่นกันนะบอลน้อยลงรอบ8ทีมก่อนรอบรองมาเป็นเก่ง
มาแรงมากๆทั้งคู่เลยครับ เก่งแล้วก็รอบชิงกลับมาให้บอลน้อยเล่น
เป็นบอลน้อยอีกที
ครับสำหรับผลทางการเป็นแชมป์ของทีมสะพานแพงนี้นัดแรกชนะ
โอ้โห
สะพานแพงครับในนัดแรกเนี่ยชนะทีมพุทธบูชา FC มานะครับในรอบ8ทีมรอบรองชนะ
ครับ
KBP มา
ครับ
แล้วก็รอบชิงชนะทางด้านคัมพีแอร์มาครับ
ครับผม ก็ส่วนกาลาเมียนมานะครับทีมคาพีแอร์ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะวันนี้นะ
โอ้ วันนี้ผลงานดีมากนะครับพี่กะลาหลายๆคนเพิ่งมาเห็นนะครับ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าฝีมือของพี่กะลาเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าน้อยครั้งนะที่เราจะเห็นนักกีฬาเมียนมาที่ถอดรองเท้าเล่นลงเล่นในคอร์ตยางของไทยนะครับ
แต่บางคนยังไม่เคยเห็นเลยนะว่าถอดรองเท้าแบบนี้เขาจะเจ็บไหมนี่คือความถนัดของเขา
ใช่ครับใช่ครับ ความถนัดของเขาใช่ครับ คือถ้าเป็นให้คนไทยเราเนี่ยไม่ต้องอื่นไกลเลยให้น้องบอลกับน้องเก่งลองถอดรองเท้าเล่นเล่นดูเนี่ย
ครับ
เล่นไม่ได้นะผมว่าเพราะว่าเราถนัดในการใส่รองเท้าเล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะใช่ครับ
ใช่ครับ เป็นความถนัดนะ
ความถนัด แล้วนี่นะครับถ้วย จังหวะเรามาดูนี่ครับ การเล่นนัดชิงชนะเลิศครับในที่ผ่านมานะครับ
แต่ก็เดี๋ยววันนี้ถือว่าสูสีทุกคู่เลยนะครับ
โอ้สนุกตั้งแต่รอบ8 ทีมอ่ะและทุกคู่อ่ะ
แต้ม 20-18 เรานี่สามารถใช้ได้แทบ ทุกคู่เลยนะครับ 20-18 มีดิวให้เราได้เห็นเลยนะครับ
ใช่ครับ 20-18 มาขึ้นแท่นให้เราเห็นบ่อยมากนะครับและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นคู่ผสมหญิงเสิร์ฟข้ามโอ้โหอันนี้ผมว่าก็น่าดู
ใช่ครับ
เสน่ห์เลยครับ
หลายๆคนถามถึงไง
ผมบอกเลยว่า น้องๆผู้หญิงเนี่ย เตะอาจจะไม่ได้เต็มรอบเหมือนผู้ชายนะครับ
ครับ
แต่ว่าเสน่ห์มันอยู่ที่ความไม่หนักมากนี่เลยครับ
ครับผมมีความสวยงามด้วยเดี๋ยวได้ดูกันนะครับในสัปดาห์หน้านะครับเป็นคู่ผสมหญิงเสิร์ฟข้ามนะครับและสัปดาห์สุดท้ายคือชายคู่ฟรีสไตล์นะครับวันนี้นะครับเหลี่ยมเดี่ยวของเราเนี่ยโหแข่งจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ แล้ว
ครับ
รู้ผลแชมป์แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าสู่พิธีการมอบรางวัลกันเลยครับ
ครับ ครับผมครับ
และตอนนี้ค่ะเข้าสู่ช่วงของพิธีการมอบรางวัลค่ะคุณผู้ชมคะแชมป์ชายเดี่ยวเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะคะตกเป็นของบอลเก่งบ้านบะขามจากทีมสะพานแพง
แสดงความยินดีกับแชมป์ของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายค่ะบอลบ้านบะขามนะคะเอาชนะพุทธบูชา FC ไป 21-18 ค่ะ ในรอบรองชนะเลิศค่ะเก่งบ้านบะขามนะคะเอาชนะดิวนาวิน KPP นะคะจากทีม KPP ไป 24-22 ค่ะและในรอบชิงชนะเลิศนะคะบอลบ้านบะขามกลับมาโชว์ฟอร์มค่ะเอาชนะกะลาคัมพีแอร์ค่ะจากทีมคัมพีแอร์ไป 21-14 ค่ะและนี่แหละค่ะคือโฉมหน้าแชมป์ของเราประจำสัปดาห์นี้ค่ะปิงปองขา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่กะทิโอ้โหต้องบอกว่าสำหรับสัปดาห์ที่แล้วเองในการแข่งเหลี่ยมหลังเท้าได้อันดับรองชนะเลิศไปแต่ว่ารอบนี้ได้กลับมาได้รางวัลชนะเลิศด้วยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับทั้งสองคนนี้หน่อยนะคะผู้ชนะเลิศของเรา
แต่ก่อนที่เราจะพูดคุยค่ะวันนี้เขาปลดล็อกตัวเองได้สำเร็จแล้วอยากจะให้บอลกับเก่งชูถ้วยพร้อมกันเดี๋ยวเรามานับถอยหลังพร้อมกันค่ะ5 4 3 2 1 วู้ เรียบร้อยสวยงามจบไปอย่างสมศักดิ์ศรีค่ะปิงปอง
ค่ะ โอ้โหจะบอกว่าผู้ชนะของเราค่ะพี่กะทิมีความตื่นเต้นเล็กน้อยตอนนี้เหงื่อแตกลงไปถึงตรงนี้
ค่ะปิงปอง
มีความตื่นเต้น
<laughs> แข่งเสร็ จใหม่ๆ
แข่งเสร็จใหม่ๆมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าค่ะนะคะ
ค่ะ ถามเลยว่าสัปดาห์ที่แล้วเข้ารอบชิงแต่พ่ายให้กับอาร์ตท่าเรือนะคะจากทีมช่างคูณเฟอร์นิเจอร์ตกเป็นรองแชมป์สำหรับสัปดาห์นี้ คือเราปลดล็อกได้สำเร็จแล้วเรากลับไปทำการบ้านมายังไงบ้างคะ
ไปซ้อมมา
ซ้อมอย่างเดียวแล้วโชว์ฟอร์มคือเราไปดูไปศึกษาเกมการเล่นของตัวเองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังไงบ้าง
ก็เปิดวิดีโอดูครับ
ก็เปิดก็ผมดูผมก็ต้องเปิดวิดีโอดิครับพี่ครับก็คือเราก็กลับไปแก้เกมจุดอ่อนจุดด้อยก็กลับมาพัฒนาต่อไปค่ะ
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะขออีกหนึ่งคำถามว่า
นี่เขาบอกว่าแป๊บนึงเห็นบอกว่าเจ็บนี่เจ็บอะไรคะ
ค่ะ
เจ็บข้อเท้าครับ
อ๋อนึกว่าเจ็บใจแม่
เดี๋ยวพี่กะทิ <laughs> นะคะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
มาตรงนี้ อีกหนึ่งคำถามค่ะวันนี้เรามีผู้ชมจากทั่วโลกค่ะพี่กะทิไม่ใช่แค่ไทยหรือว่าพม่านะหรือว่าเมียนมาจริงๆมีจากหลากหลายประเทศเลยค่ะวันนี้อยากให้ทั้งสองคนพูดอะไรถึงแฟนคลับที่ตามเชียร์หน่อยรวมไปถึงเยาวชนที่ตามเชียร์เราด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครดีคะ
ใครถือไมค์ก็รับบทเลยค่ะเชิญค่ะ
รับบทเลย
ขอบคุณ FC ทางบ้านนะครับ
สั้นๆง่ายๆแต่ลึกซึ้งสุดท้ายค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
กำลังจะถามอยู่พอดีเลย ติดตามได้ที่เพจอะไร ช่องทางไหนบ้างคะ
เก่งน้อยบาขามครับ
เก่งน้อยบะขามอ่ะแล้วคนต่อไปเชิญค่ะบอลเชิญอย่ายืนยิ้มอย่างเดียวช่วยเพื่อนด้วย
บอลยืนหัวเราะอย่างเดียวเลย ค่ะติดตามได้ทางไหนบ้างคะบอล
ติดตามทางเฟซครับ
ค่ะ
ชื่อศิริศักดิ์อนุรุณครับ
ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะก็ใครชื่นชอบผลงานการเล่นของสองคนนะคะก็ไปติดตามได้เอาละค่ะสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะกะทิแขนภาสหกิจรุ่งเรืองค่ะ
ใช่แล้วค่ะปิงปองสุกัญญาภาโพธิรักษ์ค่ะและทีมถ่ายทอดสดกีฬาไทย PBS ทุกคนรวมไปถึงผู้บรรยายของเราค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสัปดาห์หน้าเราจะได้กลับมาเจอกันนะคะในการแข่งขันตะกร้อคู่ผสมค่ะเราจะได้เห็นการฟาดแข้งของนักตะกร้อหญิงดาวรุ่งของเมืองไทยมาติดตามกันนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะตอนนี้ค่ะก่อนจะจากไปถือถ้วยคู่กันเลยค่ะ ในถือถ้วยถือถ้วยชู
แล้วก็ตลาดกันไปแบบสวยงาม
1 2 3เย้
เย้
เดือดเดือดเดือดจริงๆ
ค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ปิงปองพี่กะทิพี่ป๊อปรวมไปถึงพี่อาร์พี่ปามี่และทีมงานทุกคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ